嗨，各位同学，大家好，สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ 今天来一起学中文วันนี้มาเรียนภาษาจีนกับ老师นะครับ วันนี้นะเราจะมาเรียนพื้นฐานแบบช่วยออกเสียงให้ชัดๆ จะเรียกว่าภาษาไทยเรียกว่าพินอินนะครับ พินอิน จะช่วยออกเสียงให้ถูกต้องแล้วก็ให้ออกเสียงให้ชัดด้วยนะครับ นั้น准备好了吗พร้อมยังครับ เราจะเข้าเรียน上课แล้วนะครับ เหมือนภาษาจีนก็เหมือนภาษาไทยเนี่ยจะมีพยัญชนะ จะมีสระ จะมีเสียงวรรณยุกต์นะครับ อันนี้แหละ นี่ครับ หน้าแรกหน้านี้จะเป็นพยัญชนะนะครับ วันนี้เราจะเอาคาบลักแถวก่อนนะครับ แถวนี้นะครับบรรทัดนี้นะครับ 绿色สีเขียวก่อนนะครับ นะครับ นักเรียนเวลาเรียนเราชนะจะให้พูดตามด้วยนะ เวลาที่สำคัญนะครับ สีเขียวจะมีหกตัวนะครับ พยัญชนะ พยัญชนะจีนจะมีอันนี้ทั้งหมด 23 ตัวนะครับ แล้วก็สระอันนี้ของสระนะครับ สระจะมี 24 ตัวนะครับ แล้วก็เสียงวรรณยุกต์ภาษาจีนจะมี 4 เสียงนะครับ จะไม่เหมือนภาษาไทยแต่ห้าเสียงนะครับ นักเรียนต้องแยกต่างกันนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ฝึกออกเสียงข้างบนก่อนนะครับ เราจะได้เรียนสี่คาบมาของพื้นฐานพยัญชนะ สระ กับเสียงวรรณยุกต์นะครับ โอเคนะครับ นะ โป๊ะ สั้นๆ แล้วก็เสียงเบาๆ นะครับ โป๊ะ โพะ โมะ โฟะ นะครับ ติดๆ กันสี่ตัวนี้จะเป็นกลุ่มนะครับ โป๊ะ โพะ โมะ โฟะ แบบนี้นะครับ ต่อไป เตอะ เทอะ ครับ ติดๆ กันนี่หกตัวนี้ก็ โป๊ะ โพะ โมะ โฟะ เตอะ เทอะ แบบนี้นะครับ โปะ โพะ โมะ โฟะ เตอะ เทอะ นี่แหละ แล้วก็สระแล้วก็เหมือนกัน แล้วก็ว่าแถวแรกนะครับ แล้วก็อ่านเรียงเป็นสี่คำนะครับ เวลาฝึกอ่านนะครับ นักเรียนก็อ้าปากมาฝึก老师ด้วยนะครับ อา เวลาอ้าปากจะใหญ่ๆ นะครับ เสียงดังก็ยาวๆ นะครับ อา เนี่ยเป็นสระเดี่ยวนะครับ เป็นสระเดี่ยวนะครับ อา โอ กลมๆ นะครับ ปาก โอ เออ อันนี้นะ นักเรียนต้องต่างกับภาษาอังกฤษนะ ไม่ใช่ E นะครับ เออ เออ อี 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 เหมือนเลข 1 นั่นแหละนะครับ อี นะครับ ไม่ใช่ I นะครับ ตรงตัวนี้กับตัวนี้นักเรียนต้องระวังหน่อยนะครับ ใส่ใจหน่อยนะครับ เรียกห่างกันนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ เออ อี อู อู นะครับ อันนี้มีสองจุด ยู ยู แปลว่าปลานะครับ 再来一遍 อีกรอบหนึ่งนะครับ อา โอ เอ อี อู ยู นะครับ รอบที่สาม 再来一遍นะ สามครั้งให้นักเรียนได้รู้สึกดีขึ้น รู้สึกว่าอ่านได้ชัดนะครับ อา โอ เอ อี อู ยู อ่านเลยครับ 一二三四五六 หกตัวนี้นะครับ ของสระ อันนี้ของสระเดี่ยวนะครับ อันนี้จะมีสองตัวนะครับ อันนี้เอาเดี่ยวก่อนนะครับ สระเดี่ยวนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปจะเป็นสี่เสียงนะครับ เสียงที่หนึ่ง เสียงที่สอง เสียงที่สาม เสียงที่สี่นะครับ เหมือนเราเล่นสไลเดอร์ วิ่งไปก่อนแล้วก็ขึ้น แล้วก็ลงขึ้น แล้วก็สุดท้ายก็ลงมานะครับ นะ ถ้าเอาเป็นสระ อา ก็เสียง อา นะครับ อา อา ขึ้นนะครับ อา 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 再来一遍 อา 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 นี่แหละ สี่เสียงนะครับ ของภาษาจีนจำไว้นะครับ เวลาเราจะถามว่า มีคนถามว่า ภาษาจีนมีกี่เสียง มีพยัญชนะกี่ตัว มีสระกี่ตัว นักเรียนต้องสามารถตอบให้ได้นะครับ ตัวนี้ออกเสียงว่าไง อย่างนั้นแหละนะครับ นะ อันนี้แหละจะเป็นมีภาษาไทยด้วยนะครับ ช่วยออกเสียงนะ อา ไม่มีนะ ไม่มีไม้นะ อันนี้ไม้จัตวา อา ไม้เอก อา ไม้โท อา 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 นะครับ สี่เสียงนี้นะครับ จำไว้เลยครับ อันนี้ โปใช่ไหม โป อา เนี่ย ปา ป๋า ป๋า ปะ เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนักเรียนถ้าได้เรียนสี่คาบนี้กับ老师นะ นักเรียนก็สามารถอ่านง่ายขึ้นนะ อ่านให้ถูกนะครับ ได้ถูกนะครับ มาเลยครับ ป้า ป๋า ป๋า ปะ นี่แหละครับ อันนี้จะให้นักเรียนเนี่ย จะมีหกช่องนะ ให้ฝึกนะครับ โว โหว โหว โว นะครับ โว จะเป็นเสียงที่สาม จะเลือกคำนี้นะครับ เจีย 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 แปลว่าครอบครัว หรือว่าบ้านก็ได้ ในเจีย ในเสียงที่หนึ่งนะครับ เลขหนึ่งนะครับ โย โหยว โหยว โย่ จริงๆว่าอันนี้สี่เนี่ย เสียงวรรณยุกต์ต้องอยู่บนนี้นะครับ โหยว เสียงที่สามนะครับ ชู ฉือ ฉือ ชื่อ ฉือ เป็นเสียงที่สามครับ ตัว ตั๋ว ตั๋ว ตัว เป็นแบบนี้นะครับ ตัวเนี่ยเสียงที่หนึ่ง แต่แปลว่ามีเยอะนะครับ ควา ขวา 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 ควา เนี่ย เสียงที่หนึ่งเนี่ย ควา เนี่ย เสียงที่หนึ่ง นี่แหละ ควา แปลดอกไม้นะครับ นี่ อันนี้นะ ฝึก 老师นะ ทุกฝึกและฝึกทุกครั้งนักเรียนจะได้เก่งขึ้นนะครับ อันนี้มา โมอา มานะครับ มา หมา หมา มา จีอิน จิน จิน จิ๋น จิ๋น จิ้น ซู สู สู สู้ ชือ ฉือ ฉือ ชื่อ อี เอ็น เย็น เย็น เหยียน เหยียน เยี่ยน นะครับ อันนี้ของฝึกอ่านของวันนี้นะครับ พยัญชนะ สระ เสียงวรรณยุกต์นะครับ ที่老师ปูพื้นฐานให้นะครับ วันนี้เป็นคาบแรก ทั้งหมดจะเป็นมีสี่คาบนะครับ นักเรียน ถ้านักเรียนได้ฝึกนะครับ จะได้อ่านง่ายนะครับ โอเคนะครับ พื้นฐานก็คาบนี้ เป็นคาบแรกก็ของ สระ พยัญชนะกับเสียงวรรณยุกต์ถึงแค่นี้ก่อนนะครับ เวลาขอให้นักเรียนจะได้ฝึกนะครับ โอเค นั้นคลิปนี้เราจะก็ฝากกันแค่นี้ก่อนนะ เจอกันคลิปหน้านะครับ ต้องดูติดตามมาด้วยนะครับ จะได้เรียนให้จบถึงสุดท้ายเลยนะครับ โอเค 再见นะครับ。